นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น กระเพราแล้วก็ผักแพรวนะคะ ตรงนี้เป็นกระเพราและผักแพรวนี่ค่ะ ผักแพรวของบ้านสวน โหระพาค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนก็พามา update ต้นมะนาวแป้นดกพิเศษนะคะ ตอนนี้ของเขาเริ่มมีรากขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนที่เราตอนเขาใหม่ๆเนาะ กระถางของเขาแตกนะคะ แล้วเราก็ย้ายลงมาปลูกในกระถางพลาสติกเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ติดนะคะ คิดว่าต้นเขาจะมีปัญหาเนาะ นี่ค่ะ เริ่มมีรากแล้วค่ะเนี่ย รากเขากำลังขึ้นเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 4 5 กิ่งนะ ประมาณ 5 กิ่งค่ะ อีกกิ่งหนึ่งที่เราตอนไว้นะคะ เพราะว่าอีกกิ่งที่เราตอนไว้นะคะ มันตายเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือต้นของเขาต้นนี้เนาะ ก็เป็นโรคแล้วก็เหี่ยวแห้งตายนะคะ ส่วนกิ่งนี้ยังอยู่นะคะ เป็นกิ่งที่เราตอนไว้ด้วยเนาะ ส่วนกิ่งเนี้ยเราตอนไว้แล้วเขา แห้ง ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไรนะคะ และอีกอย่างมะนาวต้นนี้ก็เป็นโรค แคนเกอร์เนาะ หรือ โรคสนิมนะคะ เราก็โรย ยานะคะ โรยยาสำหรับ โรคสนิมเนาะ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบทางผลนะคะ นี่ค่ะ โรคสนิม นี่ค่ะ ตอนนี้กิ่งของเขาเริ่มมีรากกันเกือบทุกกิ่งแล้วอะค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ตัดเนาะ เพราะว่าไม่มีที่จะลง หาที่ลงให้เขาไม่ได้นะคะ หาที่ลงให้เขาไม่ได้ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน และฝนก็ตกทุกวัน พายุเข้าทุกวันเลยเนาะ กระถางก็ไม่มีที่ก็ไม่มีลงนะคะ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ รอให้เขา มีรากขึ้นเยอะกว่านี้อีกหน่อยเนาะ อันนี้ก็ได้30วันแล้วนะคะเพื่อนๆ1เดือน 1เดือนนิดๆ 1เดือนนิดๆมีรากแล้วนะคะ มะนาวแป้นดกพิเศษนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักสวนครัวของเรา ที่ยังคงอยู่นะคะ ช่วงนี้พายุฝนกระหน่ำเหลือเกินเนาะ กระหน่ำแบบน่ากลัวค่ะ ก็เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ทุกพื้นที่เนาะ อันนี้เป็นผักสลัด จำชื่อไม่ได้แล้วว่าเป็นผักสลัดอะไรนะคะ กำลังงามเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบที่เราซื้อมาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ดอกก็เริ่มไม่เห็นแล้วนะคะ กำลังจะมีดอกใหม่ขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ กำลังมีดอกใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ต้นกำลัง อวบนะคะ กำลังโตเนาะ ข้างในก็จะเป็นพริกนะคะ เป็นพริก เป็นพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้านะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ๆ ก็กำลังมีผลผลิตนะคะ สวิตชาร์ด สวิตชาร์ด นะคะ ผักที่อยู่ในหน้ากากพัดลมเนาะกำลังโตนะคะ ต้นหอมที่เราปลูกไว้นะคะ ตรงนี้เนาะ ต้นหอมที่เราเคยลงไว้นะคะ ก็ มันเน่า เพราะว่าโดนฝนเยอะไปนะคะ มันเน่า แล้วก็เกิดความเสียหายก็ไม่เกิดให้เรา ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วที่เราปลูกไว้นะคะ เก็บกินไป2รอบแล้วค่ะเพื่อนนี่กำลังแตกใหม่เลยเนาะ นี่กำลังแตกใหม่นะคะ ผักบุ้งแก้วปักชำ ผักแพรว ผักแพรวของเราก็มีหลายที่เหมือนกันนะคะ ผักชีลาว อันนี้ก็ปลูกไว้ ลงเมล็ดไว้ตั้งนานแล้วนะคะ ก็ มันเป็นช่วงหน้าฝนน่ะ อย่างที่บอกเนาะ น้ำมันท่วมเราก็ยกขึ้นสูงนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้ว เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสวิตชาร์ด สวิตชาร์ดนี่ก็ปลูก นานแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกระหล่ำปม แต่ยังไม่มีปม เรายังไม่ได้เอาดินถม ก็มีข้าวโพด ลงไว้ค่ะ ลงไว้อย่างนั้นแหละ ได้กินก็คือได้กิน นี่เป็นมะเขือ นะคะ มะเขือลูกใหญ่ๆมดมานะคะ แล้วก็เพี้ยมาด้วยนี่ เพี้ยมาแล้ว มดมาเพี้ยมา อันนี้เป็นหอมแย้พี่บีนะคะ รอเก็บเมล็ดเนาะ โคลาบี โคลาบี ไม่ใช่โคลาบี เขาเรียกอะไร ลูกบีทรูท บีทรูท อันนี้เป็นบีทรูทนะคะ และตรงนี้ก็เป็น ถั่วพูม่วงและเขียว นี่ค่ะ เรามาเล็มๆใบออกนะคะ เพื่อนตอนนี้ดอกกำลังมีแล้วเนาะ ดอกกำลังมีเยอะแยะเลย ปลูกผักแบบผสมผสานนะคะ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างก็ ปลูกไปค่ะ ดูให้โลกมันดูสวยงาม ให้โลกมันเขียวค่ะ ให้โลกมันเขียวๆเข้าไว้ หญ้าก็เขียวสดงดงามค่ะ มีมะนาวแป้นดกพิเศษตัวนี้ ที่เราตอนไว้ตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้ว เตรียมพร้อมย้ายที่อยู่ แต่ยังไม่ได้ย้ายสักที รอเวลาโควิดหาย อยู่แบบนี้เราปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่าบ้านของเรามันไม่ได้ยุ่งกับเกี่ยวกับใครเนาะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะ ส่วนมากก็เป็นญาติพี่น้องกันแค่ 3-4 หลัง นี่ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำป้อม บ้านสวนดีใจมากที่ปลูกแล้วมีปมนะคะนี่ ไม่ได้มีปมอย่างเรานะ ไม่ได้มีปมชีวิตเนาะ หมายถึงปลูกกะหล่ำปม กะหล่ำปมนี่ปลูกแล้ว มีหัวให้เราเห็นค่ะ ดูโดยรอบๆนะคะ วันนี้ก็พามาทัวร์ ผักสวนครัวของเรา ตอนนี้บ้านสวนไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็ซ้ำๆเดิมๆ เพราะว่า ฝนพายุมันยังมีอยู่ ปลูกไปหอยทากเยอะมากตอนนี้นะคะ หอยทากเยอะจริงๆ เยอะมากๆ เดี๋ยวเราพามาดูหอยเชอรี่ ที่มันออกลูกออกหลานนะคะ เพื่อนตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำมันขังนะคะนี่ ที่เราเคยปลูกผักไว้เนาะ นี่หอยเชอรี่ นี่ค่ะ หอยเชอรี่ ออกลูกออกหลานเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแอ่งตะภาพเก่านะคะ แล้วก็ทุบเอาดินมาถม เอาอิฐ เอาหินมาถมนะคะ ก็เลย เป็นแบบนี้เนาะ ตอนที่เราปลูกผักเราก็ทุลักทุเลหน่อย ในการปลูกผัก พอย้ายขึ้นที่สูงก็ รู้สึกสดชื่นดีขึ้นมาบ้างนะคะ อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกง ตอนแรกคิดว่าเป็นโคลบี ย้ายมาปลูกไปปลูกมากระหล่ำปมเป็นผักกาดเป็น คะน้าฮ่องกงซะงั้น เคลยังคง เดี๋ยวว่าจะปลูกเคลอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนให้เต็มพื้นที่เลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูแลสุขภาพแล้วอะตอนนี้บ้านสวนรู้สึกว่าตัวเอง ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ เหนื่อยง่ายค่ะ นี่ผักสวนครัวของเราก็มีแต่เพียงเท่านี้ ปลูกไปกินไป ส่วนมากผักที่ปลูกที่กินใบนะคะ เรากินแบบซุกี้ ส่วนมากบ้านสวนชอบทำซุกี้กินนะคะ พูดเยอะไปหน่อยค่ะวันนี้